เวียร์ ศุกลวัฒน์พลิกบทบาทครั้งใหญ่กับซีรีส์เรื่องล่าสุด ก่อนหน้านี้ เน็ตฟลิกซ์ได้ประกาศเปิดตัวผลงานละครออริจินัลซีรีส์เรื่องที่สองของประเทศไทยเมื่อปลายปีที่แล้ว เรื่องนี้นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่มาสวมบทบาทเป็นหน่วยกู้ภัย ประกบคู่กับออมสุชาที่มาสวมบทเป็นนักข่าวอาชญากรรม ร่วมด้วยปรับดาหยุ่นในฐานะโชว์รันเนอร์ ผู้อำนวยการสร้างและโคมก้องเกียรติในฐานะผู้กำกับและคนเขียนบทร่วม และล่าสุดหนุ่มเวียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว งานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบ นอกจากนี้แฟนๆยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า สุดยอดเลยเฮียอวยยศทางการแสดงขึ้นหิ้งแล้ว ดูจบแล้วขอชื่นชมว่าเฮียเก่งมาก เล่นดีที่สุด ความสามารถเฮียไม่มีอะไรมาฉุดรั้งได้ เฮียเก่งมาก หล่อเท่เป็นธรรมชาติทุกซีน ฝีมือการแสดงระดับมิสเตอร์สิบ สิบ เอาไปเลย